สวัสดีครับวันนี้เป็นวันครบรอบของเรานะครับนี่ก็คือกล่องของขวัญโอ้โห เซอร์ไพรส์กันทุกปี Happy I wish you happy ขอให้คุณมีความสุขนะฮะ Anniversary นี่คือวันครบรอบ มาแกะดูพร้อมกันว่ามีอะไรบ้าง ช้าๆกล่องเดิมนี่ใช้ทุกงานเลยนะ วาเลนไทน์วันครบรอบวันแต่งงานนี่ใช้หมด คำแรกเลยนะกันพี่คือทุกอย่างของหนูรู้ใช่ไหมโอ้โห เซอร์ไพรส์เก่งหนูรักพี่มากนะ ขอบคุณที่เยฉัน55โอ้โหคำนี้โดน นี่นะฮะก็คือเป็นการเติมความหวานให้กันของความรักทำให้ไม่จืดชืดนะถึงแม้จะมีลูกกันแล้ว เปิดที่กล่องนี้อุ้ย เปิดกล่องเล็กก่อนดีกว่า ขอบคุณที่เยฉัน ว้า ตัง เป็นตังนะท่านผู้ชม เมียผมทำไมเซอร์ไพรส์มีแต่ตังกันหรือไง อันนี้จำนวนเงินกันก็ประมาณ โอ้2-3 หมื่นได้ กล่องที่สองเลย มีการแอบในตู้เสื้อผ้า กล่องอะ รูปเก่านี่ <laughs> นี่คืออะไร น้ำยาหล่อลื่น เอ๊ะมันยังไง โอ้เดี๋ยว ถุงยางอนามัย ยาแก้ปวดหัวหรือยาแก้ไอ ไวอาก้า ไวอาก้านะครบเซตเลยนะเซตนี้โอ้ สายเปย์มีเงินแล้วก็มีเซตพร้อมเยอีก อ่ะ มีกล่องเว้ยทีนี้ อีกหนึ่งกล่อง มีอะไร อ๋อนี่เป็นทองโอ้ยเห็นเงินเนี้ย ให้พี่ให้อีกแล้วเหรอ อีกหนึ่งปึ้ง มีไหม ไม่มีแล้วนะครับมีเท่านี้ นี่ก็คือของทั้งหมดนะ ยอดจริงๆเงินก็น่าจะตก4-5 หมื่นได้ ขอบคุณนะครับ โอ้โห ยอด